รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่ให้กับ Garmin Forerunner Garmin Vivoactive 3 Music นะครับนี่นะฮะก็ อาการ หูใส่สลักสายนาฬิกาแตกหักนะครับนี่นะฮะก็เปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ชาร์จไฟเข้าที่ 62% การใส่สายทำงานได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะ ก็ การชาร์จก็ขึ้นสถานะการชาร์จที่ 63% แล้วนะครับก็ชาร์จไฟเข้าได้ตามปกติเซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกติ นี่นะฮะกระจกเซ็นเซอร์เหมือนใหม่จุดชาร์จเหมือนใหม่เปรียบเทียบกันนะครับนี่นะฮะ ของเดิมกับของใหม่นะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็นำไปจับสัญญาณ GPS นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ ก็ทัชสกรีนเลื่อนขึ้น เลื่อนลง ทำงานได้ตามปกติเซ็นเซอร์ heart rate ก็วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะ ก็พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับจริงๆเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อมการเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้แต่สามารถกันเหงื่อ กันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ